จังหวัดนครนายกจัดกิจกรรมเชิงรุกนำชุมชนคุณธรรมผลิตภัณฑ์อาหารทางวัฒนธรรมเข้าสู่โลกออนไลน์สร้างแนวคิดใหม่ในการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เมื่อเวลา 13 นาฬิกาที่บริเวณโรงแรมวังเยาวริเวอร์ไซด์รีสอร์ทนายอุดมเขต ราษฎร์นุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมมหกรรมท่องเที่ยวชุมชนเชิงวัฒนธรรมวิถีบูรพาภายใต้วัฒนธรรมวิถีชีวิตใหม่แบบออนไลน์ครั้งที่ 3 ภายใต้โครงการพัฒนาการท่องเที่ยวของภาคตะวันออกแบบพัฒนาและยกระดับชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมถนนสายวัฒนธรรมในวิถีบูรพาสู่ความยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ 2564 โดยจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครนายกร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดภาคตะวันออก นายอุดมเขต ราษฎร์นุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกได้กล่าวว่า มหกรรมท่องเที่ยวชุมชนเชิงวัฒนธรรมวิถีบูรพาภายใต้วัฒนธรรมวิถีชีวิตใหม่แบบออนไลน์ครั้งที่ 3 เป็นกิจกรรมที่ตอบสนองต่อยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน ซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน สอดคล้องกับนโยบายและแนวความคิดของกระทรวงวัฒนธรรมที่ว่าเศรษฐกิจวัฒนธรรมใหม่สร้างรายได้เสริมคุณค่าพัฒนาสังคมโดยนำทุนทางวัฒนธรรมและซอฟต์พาวเวอร์ที่หลากหลายรวมถึงเสน่ห์และเอกลักษณ์ของชุมชนมาต่อยอด ในการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนและประเทศไทยอย่างเป็นรูปธรรม มีรูปแบบการบูรณาการเชิงกิจกรรมและบูรณาการเชิงพื้นที่เพื่อเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของภาคตะวันออก ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายรวมทั้งเป็นการส่งเสริมพัฒนาการท่องเที่ยวแบบมีส่วนร่วมโดยชุมชนอย่างแท้จริง อีกทั้งยังมีการประยุกต์ แพลตฟอร์มออนไลน์มาเป็นเครื่องมือในการสื่อสารประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมสินค้าผลิตภัณฑ์และบริการทางวัฒนธรรมลงสู่ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 อีกด้วย News24 สมบัติเนินใหม่รัชนนท์เนินใหม่ภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน